สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้แอดมินเอาคลิปการทดสอบวิ่งรถไฟ Kiha หนึ่งแปดสาม ครั้งที่สองมาฝาก ซึ่งก็มีสื่อต่างๆร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะ ได้ข่าวมาแว่วๆว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะส่งต่อรถไฟมาให้ประเทศไทยอีก ยี่สิบ คัน เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นำทีมโดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็ได้นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความก้าวหน้าการปรับปรุงรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น Kiha หนึ่งแปดสาม พร้อมกับทดลองเปิดเดินรถจากสถานีมักกะสันไปถึงฉะเชิงเทราแล้วก็กรุงเทพค่ะ ก่อนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เพื่อเสริมศักยภาพในการเดินทางและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะ ตามที่ประเทศไทยนะคะ ได้รับมอบรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น Kiha หนึ่งแปดสาม จากบริษัท ฮอกไกโด เรียวเวย์ คัมพานี หรือว่า เจ อาร์ ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น จำนวน สิบเจ็ด คันนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรถดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องขับสูงหรือว่า High Cab สี่ ที่นั่งจำนวน แปด คัน รถดีเซลรางปรับอากาศแบบไม่มีห้องขับ หกสิบแปด ที่นั่งจำนวน แปด คัน และดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องขับต่ำหรือว่า Low Cab ห้าสิบสอง ที่นั่งจำนวน หนึ่ง คันค่ะ แล้วก็ได้มีการส่งมอบตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อทำการดัดแปลงเป็นตู้รถไฟสำหรับให้บริการแก่ประชาชนแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวล่าสุดนะคะ ตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ปรับปรุง Kiha หนึ่งแปดสาม เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย สาม คัน พร้อมกับได้นำมาเปิดทดลองเดินรถจากเส้นทางมักกะสันฉะเชิงเทรากรุงเทพเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งการทดลองก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี สามารถใช้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งภายหลังจากทดสอบประสิทธิภาพขบวนรถชุดแรกแล้วเสร็จ การรถไฟจะเร่งปรับปรุงรถคันอื่นที่เหลือนะคะ เพื่อเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับการปรับปรุงรถดีเซลรางปรับอากาศ Kiha หนึ่งแปดสาม ก็ได้มีการปรับขนาดความกว้างของล้อจาก หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ให้เป็นขนาด หนึ่ง เมตรตามมาตรฐานทางรถไฟไทยค่ะ รวมถึงก็ได้มีการทำการทดสอบสมรรถนะของรถโดยวางแผนปรับปรุงรถเป็น สี่ ขบวนนะคะ ขบวนละ สี่ คัน โดยจะคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งานควบคู่กับการรักษาเอกลักษณ์กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเอาไว้ด้วยค่ะ ในระยะแรกนะคะ การรถไฟก็ได้ปรับปรุงภายในรถใหม่ โดยมีการตรวจสอบระบบการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบห้ามล้อ ระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ รวมถึงความสะอาดภายใน ซักล้างเบาะที่นั่ง ผ้าม่าน ปรับปรุงป้ายสัญลักษณ์ภายใน จากภาษาญี่ปุ่นให้เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมค่ะ พร้อมกับระบบห้องสุขา โดยได้ทดลองระบบการทำงานแบบเสมือนจริงทั้งหมดนะคะ อีกทั้งยังได้ดัดแปลงชุดหัวท่อเติมน้ำใช้ แล้วก็ชุดหัวสูบถ่ายจากถังเก็บสิ่งปฏิกูลให้สามารถใช้ร่วมกับรถโดยสารประเภทชุดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการปรับปรุงภายนอกตัวรถไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงโคมไฟสองทาง การดัดแปลงบันไดให้สามารถขึ้นลงได้กับชานชาลาต่ำนะคะ รวมถึงปรับสภาพผิวตัวรถภายนอก โดยได้ทำขัดสีใหม่ ด้วยการใช้น้ำยาลอกสีแทนการใช้ความร้อนเพื่อไม่ให้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงเฉดสีเดิมเพื่อคงกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นไว้นั่นเองค่ะ ส่วนแผนการปรับปรุงระยะที่สองนะคะ การรถไฟก็จะปรับปรุงใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้บริการเดินรถได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนล้อเพลาใหม่พร้อมแบริ่ง เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ เปลี่ยนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหม่ เปลี่ยนเครื่องทำลมอัด ปรับปรุงระบบปรับอากาศ ปรับปรุงระบบไฟแสงสว่าง และระบบไฟฟ้าทั้งหมด โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการครบทุกคันนะคะ ประมาณ สอง ปีค่ะหลังจากปรับปรุงเสร็จก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเพื่อกำหนดเส้นทางให้บริการค่ะ โดยจะเริ่มให้บริการในเส้นทางระยะสั้นแบบ one day trip นะคะ ขบวนสำหรับเทศกาลในวันสำคัญหรือว่าให้บริการเช่าเหมาขบวน เพื่อตอบสนองความต้องการและเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการสูงสุด เป็นที่ทราบกันดีนะคะ เนื่องจากขบวนรถไฟดังกล่าวเนี่ยมีการใช้งานมากว่า สามสิบ ปี อาจจะมีปัญหาเรื่องมลพิษและก็สิ้นเปลืองน้ำมัน คาดว่าจะใช้เงินซ่อมบำรุงใหญ่ประมาณ สิบหก ล้านบาทต่อคันนะคะ วงเงินรวมประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โดยได้ตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ระยะเวลาดำเนินการประมาณ สาม ปีนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อไปนำทดแทนขบวนรถไฟดีเซลรางในบางขบวน ในระหว่างรอการจัดหารถจากดีเซลรางจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คันที่อยู่ระหว่างการพิจารณาจัดหานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ว่าการการรถไฟก็ยังได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ซึ่งก็ยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ โดยญี่ปุ่นเคยส่งมอบรถดีเซลรางและก็รถโดยสารปรับอากาศมาจาก เจ อาร์ West ต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวน ยี่สิบหก คัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวน ยี่สิบแปด คัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ คัน ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน สามสิบสอง คัน โดยการรถไฟก็นำมาปรับปรุงเป็นขบวนรถ วี ไอ พี ขบวนรถท่องเที่ยว ขบวนรถปรับอากาศ จนมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะ ที่การรถไฟได้รับขบวนรถจากประเทศญี่ปุ่นหรือว่า เจ อาร์ Hokkaido รุ่น Kiha หนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คันค่ะและล่าสุดนะคะ เจ อาร์ East ได้เสนอที่จะบริจาคมอบขบวนรถไฟดีเซลรางอีก ยี่สิบ คัน ทั้งนี้นะคะ มีทั้งแบบที่มีห้องคนขับและไม่มีห้องคนขับสภาพดี ซึ่งทาง เจ อาร์ East เนี่ยได้ยกเลิกใช้แล้วก็ตัดบัญชีไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยการรถไฟนะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่เดินทางไปดูสภาพและก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างการประเมินและพิจารณาว่าจะรับมอบและจัดการเตรียมด้านงบประมาณขนส่งและซ่อมบำรุงในรูปแบบเดียวกับขบวนรถ Kiha หนึ่งแปดสาม ต่อไปด้วยค่ะนอกจากจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงกับทางรถไฟ เป็นการช่วยกระจายรายได้และก็สร้างความเข้มแข็งต่อเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ เป็นอีกข่าวที่น่าสนใจของ Kiha หนึ่งแปดสาม นะคะ ใครที่ไปนั่งมาแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้แอดมินฟังบ้างนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยค่ะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ